นิคชานมไข่มุกเป็นแบรนด์ชานมไข่มุกน้องใหม่ เราใช้ยอดชาไปที่ 3 เท่านั้น แล้วก็ต้องเก็บในช่วงเวลาก่อน 10 โมงเช้าด้วยค่ะ อันนี้เป็นความลับที่เราไม่เคยบอกใครที่ไหน ความที่เราขายราคาแก้วละ 25 บาทนะคะทำให้ผลตอบรับต่อวันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 250 ถึง 300 แก้วต่อวันกำไรต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 90,000 ถึง 100,000 บาท เมนูของเรามีทั้งหมด 53 เมนูค่ะ ก็จะมีทั้งหมวดชา หมวดนม หมวดกาแฟ แล้วก็ตระกูลชาเบอร์รี่ ตระกูลชาข้าวหอม ชาชีส แล้วก็เป็นอิตาเลียนโซดาด้วย เราจะขยายสาขาให้ได้ 500 สาขาในปีนี้ค่ะ จริงๆแบรนด์ NIK อะค่ะมันเกิดจากความชื่นชอบของเจ้าของธุรกิจท่านผู้บริหารนะคะ มีความชอบอยู่แล้ว เรียกได้ว่าคลั่งไคล้เลยก็ว่าได้ค่ะ ชอบทานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากการเปิดร้านของตัวเองก็เปิดมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มขยายธุรกิจในรูปแบบของแฟรนไชส์จริงๆใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าทางผู้บริหารเนี่ยเขาเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว คิดแล้วทำเลย แล้วก็เริ่มเปิดมาช่วงประมาณปลายปี 2566 แล้วก็ณปัจจุบันมีทั้งหมด 16 สาขาค่ะ เป็นสาขาของเราเองทั้งหมด 12 ค่ะ จุดเด่นของชา NIK แน่นอนค่ะ เราใช้ชาของในไทยที่นี้กระบวนการพิถีพิถันกับการคัดชาหรือว่าการเก็บชาต่างๆเนี่ยค่ะ เราใช้ชาเกรดพรีเมียม แล้วก็แต่ละเมนูที่เราเอาออกมาเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าลูกค้าหรือผู้บริโภคได้ทานเนี่ยก็จะสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเลยว่าเอ้ยชามันมีความพิเศษ แล้วก็มีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆค่ะ เราใช้กระบวนการทั้งมีการหมักค่ะ แล้วก็มีการอบทำให้ตัวรสชาติชาหรือรสแรกสัมผัสที่ลูกค้าทานเข้าไปเนี่ยค่ะ มันทำให้รู้สึกได้รับรสชาแบบเต็มที่อะค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทานเข้าไปเลย เรื่องของร้านชานมไข่มุกมันเป็นการแข่งขันทางการตลาดสูงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแบรนด์อะก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ทีนี้เรามองเห็นว่าถ้าเรามีกิมมิคหรือมีจุดเด่นของแบรนด์ที่ชัดเจน อย่างเช่น ชาถ้าลูกค้าได้ลองทานแล้วมันแตกต่าง เราสร้างความแตกต่างด้วยรสชาติแบบนี้ค่ะ มันทำให้คู่แข่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องหลักที่จะทำให้เรารู้สึกกังวลนะคะ มีแนะนำเป็นชาข้าวหอมค่ะ ซึ่งชาข้าวหอมก็เป็นเมนู signature ของทางร้าน NIK ด้วยค่ะ ชาข้าวหอมของเราเนี่ยค่ะ เป็นชาที่เรียกได้ว่าน้อยแบรนด์ที่จะทำนะคะ ต้องพูดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รสชาติชาข้าวหอมค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ทานเข้าไปก็คือมันจะให้ความสบายผ่อนคลาย เวลาทานชาข้าวหอมแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงกลิ่นรสที่ชัด ถ้าลูกค้าเข้ามาทานที่ร้านน้องที่ร้านจะแนะนำชาข้าวหอมเป็นอันดับแรกค่ะ ก็มีทั้งข้าวหอมนมข้าวหอมใสนะคะ แล้วก็จะมีตระกูลชาที่เป็นชาผลไม้เช่นชาเบอร์รี่ด้วย จริงๆเกินคาดนะคะด้วยความที่เราเป็นแบรนด์น้องใหม่เราใช้ร้านที่เป็นของเราเองหรือ chain เนี่ยค่ะเป็นการตีตลาดหรือเปิดให้ลูกค้าได้รับทราบว่าเอ้ยมันมีแบรนด์นี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราทดลองขายก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงพอสมควร ความที่เราขายราคาแก้วละ 25 บาทอะค่ะทำให้ผลตอบรับต่อวันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 250 ถึง 300 แก้วต่อวันเลยค่ะกำไรต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 90,000 ถึง 100,000 บาท อันนี้เรารวมค่าจ้างพนักงาน 2 คนด้วยนะคะ ก็แน่นอนค่ะเรามีทีมงานที่มีประสบการณ์โดยตรงนะคะดูแลลูกค้าตั้งแต่ลูกค้ายังไม่ทราบข้อมูลเลยการคัดเลือกทำเลค่ะจะมีทีมงานคอยแนะนำลูกค้าตลอดระยะที่ลูกค้าสอบถามข้อมูลเข้ามาค่ะก็งบการลงทุนก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 ก็ได้1สาขาแล้วค่ะตรงนี้ค่าแฟรนไชส์อยู่ที่ 49,990 บาทแต่ว่าอันนี้ลูกค้าจะได้อุปกรณ์วัตถุดิบครบพร้อมเปิดร้านเลยค่ะแล้วก็เรียนสูตรฟรีด้วยค่ะ1วันด้วยทีมงานของเราค่ะเราทราบถึงปัญหาอยู่แล้วบางทีอาจจะมีความตื่นเต้นเรียน1วันอาจจะไม่ได้รับความรู้มากนักเราก็จะมีคลิปวิดีโอส่งให้ลูกค้าหลังจากที่เรียนเสร็จอีกรอบนึงค่ะเรื่องของการคืนทุนนะคะจะอยู่ที่ 2-3 เดือนเท่านั้นค่ะด้วยความที่ยอดขายมันค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้คืนทุนเร็วยิ่งเป็นร้านเล็กอยู่ในทำเลที่คนพลุกพล่านก็ยิ่งคืนทุนเร็วต้นทุนกำไรต่อแก้วต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50% ค่ะจริงๆแล้วก็ครึ่งๆเลยก็ว่าได้ค่ะ ขอบคุณโลตัสนะคะที่มอบโอกาสดีๆให้กับนิชาค่ะสำหรับการเข้าร่วมโครงการ Lotus Smart SME ในครั้งนี้ค่ะทำให้เราได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะได้เรียนรู้พัฒนาเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นรวมถึงมีพันธมิตรที่ดีเพิ่มขึ้นด้วยค่ะก็อยากให้จัดเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์นิคชานมไข่มุกนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ Line @nik2023 แล้วก็เบอร์โทรค่ะ 02-662-8543 กด 1 ค่ะแล้วก็ช่องทางอื่นๆสามารถติดต่อได้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ